ทุกคนนี่คืออยู่ช่องคิมบิวนี่วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันเลยนะทุกคน นี่ Roblox วันนี้เราอยู่ที่สวนน้ำนะทุกคน อะไรเกมเพิ่มเติม เราไม่เอา จะเล่นเกม Roblox ที่หนึ่งอะไรเนี่ย เราไม่ได้เล่นน้ำมาหลายปีแล้วนะ5 ปีกว่าๆ
แบบเดียวกันทั้งสองคนก็คือ คำว่าไม่สุด น้องแก้วไม่สุดข้อแรกเลยจะเริ่มสำแดงตั้งแต่คนแรก ไปจนจบส่วนพัดก็ไม่สุดเพราะขี่
เสื้อผ้าเดี๋ยวเราไปหาเสื้อผ้าก่อน นี่
ความเสียหายเลย
เราเอากางเกง
เราสู่น้องแก้วฟังจะชื่นชมจากใจว่าแก้วร้องเพลง
โอ้
ก็อยากให้
สีฟ้านะ
แต่ก็ต้องชื่นชมว่าการที่เราเผชิญหน้า
คิ้วสีนี้เลย
ตัวเองมาในจุดที่มันมีแสง
โอเค ถอดชุดได้ไหมอะ
มันแตกต่างมันน่าจะเป็นการเยียวยาอย่างหนึ่ง แล้วก็เชื่อว่าวันนี้
เราไม่เอา
สู้กับมันให้
ถอดชุดไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะ เราจะไป เล่นน้ำกันนะ สวนน้ำ โอ๊ยโอ๊ยมันค้างนะทุกคนถ้าเน็ตไม่มีก็ ขออภัยด้วยนะ โอ้ มันขาดอะไรไหม ห่วงยางอ่ะทุกคน เราจะไปเอาห่วงยาง ห่วงยางอยู่ไหนเอาที่ไหนอะ นี่ไงห่วงยาง ฉันต้องได้ห่วงยาง นี่ ช้ามากเลยนะทุกคน <coughs> มา ว้าวมาแล้วนะครับ นี่เชิงสวยมาก ฉันนึกถึงสวนสนุกที่ฉันไปเลยอ่ะ ฉันนึกถึงสวนสนุกที่ฉันไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยอุ๊ยก่อน ขอโทษด้วยนะเพราะมันค้าง ไป Let's go อุ๊ยทำไมข้างหน้าไม่มีห่วงยางแล้วมันมาได้ไง แต่ฉันว่ามันค้างเกินไปหรือเปล่าวะ ค้างเกินไปนะทุกคน เราเล่นด่านนี้เลยกัน มา ว้าว เกมนี้กระโดดดีมาก มันเขาเพิ่ม Robux ให้เราหรือเปล่า เราไม่ได้มี Robux ซะหน่อยนะทุกคน มา ขึ้นไป อุ้ยไม่มีอะไร อ๋อ มีสไลเดอร์อยู่ โอ้ สนุกมากเดี๋ยวเราจะเอา อันแบบใหญ่ๆมันต้องไปที่ไหนอะทุกคน บอกหน่อยสิ ขอต่อไปละกัน เราวิ่งไปเลยไหม เราว่าวิ่งไปมันน่าจะดีกว่านะ มาเข้าไปเลย มา อุ้ยมันเหมือนเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่างนะทุกคน โอ้โห โอ้อะไรอะ มาโอ้โห โอ้โห เย้ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันเลยนะ ดำน้ำ มา ถึงแล้วก็ดำน้ำวู นี่มันจมแบบไม่ให้เราเห็นเลยเหรอ มาทุกคน ไปบุ๋ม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  อุ้ยมีห่วงยางขายอุปกรณ์ฟรีป่ะไม่ต้องใช้ Robux เนาะ มา กดให้กดเรากดเหรอ อุปกรณ์ เขาบอกว่ามีปาร์ตี้ชายหาดด้วย อยากลองขึ้นอันนี้ดูบ้างอะ อยากลองขึ้นอันใหญ่ดูนะขึ้นอันไหนอะ เราไปดูว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้แต่กระโดดไปก่อน เอ้ย ช้ามากเลยนะทุกคน ปึ้มอุ้ย จึ๊บจึง โอเคอู้ อ๋อ มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ เราจะไม่รอใครทั้งสิ้นแล้ว เราจะขึ้นมาเลย อู้หูขึ้นขนาดขึ้นมายัง ช้าขนาดอู้ กระโดดทางไหนเนี่ย อย่าบอกนะ รถติดอะ ช่วยด้วย เฮ้ยมีห้องลับด้วย ว้าว โคตร Amazing อ่ะ โคตร Amazing โอ้ โอ้ โอ้ดีนะที่เพื่อนมา โอ้เราได้เล่นแล้ว แล้วขอขอบคุณเพื่อนมาก โอ้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ขอโทษนะทุกคนมันค้าง เพราะเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝนฟ้าตก โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนติด ไปไหนต่อ มาเดี๋ยวเราตามเพื่อนไป อ๋อมีอีกนะทุกคน ขึ้นไปเลย มา วู้ กดดิ มา โอ้โห โอ้โห ไม่นะ ตายแล้ว ตายแล้ว เอ้า แค่นี้เหรอ ไม่ได้สร้างความสุขให้ฉันเลย ฉันจะไปเล่นอันอื่น ขึ้นไป กระโดดเพิ่มเขาบอกเอาเพิ่มความเร็วกระโดด อือหือ โด เต็มนะ แล้วกระโดดไป โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้ my โอ้ no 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่มีน้ำอะไรเหรอ สนุกดีนะทุกคน แต่ยังสนุกไม่พอ แล้วต้องไปเอาอันอื่นมาอีก เฮ้ย ดูก่อน ปะเจอปะจิ อู้มันมีอันนั้นอีกเดี๋ยวเราไปดูอันนั้นกันนะทุกคน ว่ามันจะเป็นอะไร ปาร์ตี้ชายหาดเหลืออีก21 นาที ตามเพื่อนไปเลย อู้มันอาจจะเป็นถ้ำอะไรก็ได้อู้โคตรมืดเลยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะเน็ตมันไม่ดีนะทุกคนโอ้ย จะกระโดดทำไมเนี่ย กด โอเค กดเรียบร้อยเราไปกับเพื่อน ไปเลยไปเลยไปเลยโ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 ยไปเลย let's go มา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  โอ้โหไปเลยโอ้โหเกือบตกเกือบตก เรามาแล้วนะอู้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นด่านอื่นกันเลยนะทุกคน เหมือนเป็นอะไรสักอย่างอู้นี่ไง ว้ายตามไม่ทันอย่าไปว้ายเขาสิ นี่ไงเจอแล้ว เราเจอสาวแล้ว เรามาขอว่ายน้ำตรงนี้ก่อน ปึ้งเจอเพื่อนมากมาย เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ไปเล่นอันต่อไปกันเลย ทำไมเขาอยู่นิ่งจังเขาไม่ไปเล่นอันอื่นหรอ เราไปปาร์ตี้ชายหาดกัน ชายหาดเหรอ น่าจะชายหาดนะ อะไรเหรอ กด อ๋อ มันจะมีลูกโป่ง เข้าใจแล้ว โอ้โห ว้าว โอ้ ได้แล้วนะ อู้ ว่ายน้ำบุ๋ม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  สนุกดีนะทุกคนด่านเนี้ยจะบอกไว้ก่อน สนุกมาก ใครจะมาเล่นก็มาเล่นได้เลยนะ ฉันเอ้ยเดี๋ยวก่อนรอฉันด้วย ฉันจะไปเขาวงกตอันหนึ่ง อุ้ย ห่วงยางไม่รอเลย มามามา ไม่เราจะไม่เอาห่วงยางอันนี้ เราจะไปเอาอันอื่นอันนู้น ตายแล้วเราไม่ โอเค ว้าวหูหู อย่าบอกนะว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะ ฮะ หนึ่งสอง วิอันนั้นน่าเล่นอ่ะ หนึ่ง สองยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จมายังไม่เสร็จ